ค่ะมาค่ะทานข้าวค่ะมื้อเช้านี้นะคะผักสะเดา โอ้โห หน่อไม้ซุปหน่อไม้นะคะผักผลไม้เพียบ แต่ก่อนอื่นนะคะก็มีน้ำเต้าหู้ร้อนๆค่ะฉีกชง กับ โกโก้เดี๋ยวจะใส่โกโก้ไปนะคะหนึ่งซองเติมพลังงานให้กับ เช้านี้นะคะมื้อเช้าเป็นอะไรที่สำคัญมากเลยใครยังไม่ได้ทานข้าวมาทานด้วยกันไหม ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ มื้อเช้าอร่อย ไปด้วยคุณประโยชน์ผักผลไม้ และที่สำคัญ ของโปรดครูกระแตก็คือโกโก้นะคะหนึ่งซองมีเบต้ากลูแคนเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน นี่เลยค่ะจัดไปเลยนะคะโกโก้ เต็มเต็ม ในชามนี้นะคะ ในชามนี้ค่ะมีน้ำเต้าหู้หนึ่งถุง แล้วก็โกโก้หนึ่งซอง และที่สำคัญตัวที่ทำให้การละลายง่ายขึ้นนะคะการละลายง่ายขึ้น เอ่อก็จะบอกได้เลยว่าเป็นอะไรเดี๋ยวเก็บสะเดาก่อน อ่ะให้เห็นภาพชัดๆนะคะ นี่ อร่อยฮะเพราะน้ำเต้าหู้ยังร้อนๆอยู่ก็จัดไปเลยหนึ่งซอง แล้วก็ต่อด้วยอะไรคะพ่อมดคอฟฟี่นะคะฟินผ่อนคลายชอบมากๆฟินผ่อนคลาย เติมสารอาหารดีๆเข้าไปนะคะเช้านี้พ่อมดหนึ่งซองเดี๋ยวค่อยคนดีไหมคะและที่สำคัญ มีคอลลาเจนจากปลาแซลมอนแล้วนะคะอยู่ในพ่อมดคอฟฟี่ละมีเบต้ากลูแคนอยู่แล้วนะคะไม่ลืมค่ะคอลลาเจนนำเข้าจากญี่ปุ่น เดี๋ยวครูกระแตก็จะเดินทางท่องเที่ยวอีกนะคะที่ญี่ปุ่นนะคะ นี่ขนาดร้อยกรัมค่ะเรียงรายดีกรอบข้อเข่าข้อกระดูกผิวของเรานะคะใส่ไปได้เลยทานไปได้เลยนะคะขอบคุณมากค่ะ ครูกระแตก็ จัดเต็มนะคะ ทานเองขายเองทานเองนะคะ หนึ่งช้อนพูนพูนไม่เพียงพอ ด้วยวัยสี่สิบหก ด้วยวัยสี่สิบหกนะคะจัดไปเลยค่ะอายุเซลล์เสื่อมไปเยอะแล้วค่ะ ไม่มีมดลูกนะคะอายุเซลล์เสื่อมไปเยอะละ ก็จัดไปเลยค่ะ สองช้อนพูนพูน ไมคอล่าคอลลาเจนนำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะผิวผมขนเล็บ น้ำเต้าหู้เข้มข้นนะคะ นี่นะคะก็คนแบบ เขาเรียกว่าตามเข็มนาฬิกาเห็นไหมคะตามเข็มนาฬิกานะคะ เข้มข้นใครที่ทานร้อนๆอุ่นๆบรรยากาศตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะหนาวใช่ไหมเราก็ทานแบบนี้เลยเอาโกโก้หนึ่งซองพ่อมดหนึ่งซองนะคะอยู่ตรงนี้เลยให้เรานะคะได้เห็น ว่าทานกันแบบนี้เลยเดี๋ยวเตรียมนะคะ ทานเสร็จก็มีผักสะเดา โอ้ว้าวเลยไหมคะ ได้มาจากน้องตู้เชบาพาย แล้วก็ ชมพู่ หน่อไม้นะคะอีสานบ้านเฮา โอ้แกงเปิดนะคะอร่อยแซ่บ ได้ประโยชน์แน่นอนค่ะเมื่อเช้าก็ ผักผลไม้ ไฟเบอร์นะคะใครที่สนใจก็สั่งมาได้เลยนะคะเดี๋ยวจะส่งพิเศษไปให้โอเคเดี๋ยวครูกระแตจะ breakfast ก่อนนะคะเช้านี้ทานอาหารเช้าค่ะ breakfast ทานอาหารเช้านะคะนี่คืออาหารเช้าของครูกระแตเลย อร่อยมากๆมาทานด้วยกันได้เลยนะคะแล้วเจอกันค่ะเดี๋ยวครูกระแตจะไปไลฟ์สดใน TikTok นะคะใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ก็พิมพ์คอมเมนต์ขึ้นมาในไลฟ์สดนี้ได้ค่ะหรือไปที่รูปโปรไฟล์มีรายละเอียดมีเบอร์โทรติดต่อได้ง่ายนะคะ add friend add ไลน์กันเอาไว้ค่ะใครอยากได้อาชีพได้สุขภาพก็ทักมาได้เลยนะคะสุขภาพดีมีรายได้จ้าสวัสดีจ้าน้องหมวยรวยๆเฮงๆปังๆนะคะมื้อเช้านี้หน่อไม้ แกงเปิดนะคะแล้วก็สะเดาแล้วก็น้ำเต้าหู้กับโกโก้เสริมสร้างภูมิคุ้มกันค่ะสุขภาพแข็งแรงกับพ่อมดฟินๆไปเลยแล้วก็คอลลาเจนนำเข้าจากญี่ปุ่นนี่เลยค่ะต้องขอบคุณลูกรักทุก ผลิตภัณฑ์เลยนะคะที่จะพาเรานะคะสู่ความสุขเดินทางท่องเที่ยวได้ใช้ชีวิตอย่างอิสรภาพค่ะขอบคุณนะคะมาทานข้าวด้วยกันอาหารเช้ามื้อนี้ค่ะ